ทำอะไรครับเชฟ
ฟันไม้เนี่ยไม่เห็นไง
ฟันไม้ทำอะไรอ่ะ
นี่ไงไปทำหมูหันนะ
จริงไหมเนี่ย
เออ อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆปีใหม่แล้วครับผมจะเดินทางไปนี่เลยลพบุรีจะไปทำเมนูอะไรสักอย่างให้เพื่อนๆชมกันพากันไปเที่ยวด้วยนะแต่นี่ครับก่อนผมจะไปนี่ผมก็มีแอปพลิเคชันดีๆมันนำเสนออ่านั่นก็คือแอปพลิเคชัน Penguin Stock เป็นแอปพลิเคชันที่อยู่บนเทคโนโลยีบล็อกเชนเป็นเทคโนโลยีตัวใหม่ที่จะนำมาใช้ในโลกอนาคตตัวแอปก็สามารถดูวิดีโอโพสต์วิดีโอไลฟ์สดได้และก็ยังสามารถช้อปปิ้งได้อีกด้วยสำหรับตอนนี้นะครับถ้าใครที่โหลดมาทดลองใช้ฟรี เจ็ด วัน ใน เจ็ด วันนี้เขาก็จะให้เราทำภารกิจภารกิจอะไรบ้างก็เช่นดูคลิปวิดีโอต่างๆอัพคลิปสั้นอะไรประมาณนี้ครับผมก็เท่ากับว่าเราทำภารกิจแต่ละวันเราก็จะได้เหรียญมาทุกๆวันในหนึ่งวันเนี่ยสามารถรับได้ เก้าร้อยสิบ เหรียญเลยนะครับเพื่อนๆถ้า เจ็ด วันก็จะได้ หกพันสามร้อยเจ็ดสิบ เหรียญซึ่งในอนาคตมูลค่าของเหรียญก็จะมีโอกาสปรับขึ้นเรื่อยๆนะครับซึ่งตัวแอปก็ใช้ไม่ยากเลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมเข้าให้ดูครับผมก่อนอื่นเราเข้าไปโหลดได้เลยครับที่ Play Store เนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนี่เลยนะครับอ่านี่นะครับผมพิมพ์ไปเลยครับผม Penguin Stock อ่าแล้วก็กดติดตั้งครับผม กดเปิดเข้าไปดูหน้าตาแอปนะครับผมอ่าพอเข้ามาแล้วนะครับหน้าตาของแอปพลิเคชันก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมมีคลิปวิดีโอสั้นให้เราดูเราสามารถกดถูกใจอะไรได้หมดเลยนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับเราก็ต้องลงทะเบียนกันก่อนนะครับผมเราก็คลิกตรงนี้ได้เลยครับคำว่าลงทะเบียนนะครับนี่ครับตรงนี้นะครับอ่าเราก็สามารถใส่เบอร์โทรของเราได้เลยนะครับผมนี่เดี๋ยวผมขออนุญาตกรอกข้อมูลแป๊บหนึ่งนะครับอ่าส่วนรหัสผู้ปกครองนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเพื่อนๆใส่ของผมได้เลยนะครับนี่เดี๋ยวผมจะแปะไว้ข้างล่างนี้นะครับเพื่อนๆก็ใส่เข้าไปได้เลยนะครับและเพื่อนๆก็สามารถเชิญเพื่อนเข้ามาได้ด้วยนะครับแล้วเพื่อนๆก็จะได้รับเงินนะครับเชิญเพื่อนสิบห้าคนรวมกับภารกิจเจ็ดวันก็จะได้รายได้เจ็ดร้อยบาทเลยนะครับผมถ้าหนึ่งร้อยห้าสิบคนก็จะได้ เจ็ดพัน บาทถ้าเชิญได้ หนึ่งพันห้าร้อย คนก็จะได้ เจ็ดหมื่น บาทกันเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆหากเพื่อนๆจบภารกิจเจ็ดวันเพื่อนๆก็สามารถดูคลิปวิดีโอรับเหรียญฟรีต่อโดยการซื้อแพ็กเกจอันนี้ก็แล้วแต่ความสะดวกของเพื่อนๆเลยนะครับผมหรือว่าเพื่อนๆชวนเพื่อนมาเยอะก็ได้เช่นกันนะครับผมเมื่อเพื่อนๆสามารถหาได้ถึง สองหมื่น เหรียญก็สามารถทำการขายได้เลย สองหมื่น เหรียญถ้าแรกก็จะได้แปดร้อยบาทส่วนการทำธุรกรรมกับเหรียญเป็นการซื้อขายแบบอิสระถ้าเพื่อนๆทำการถอนทางแอปก็จะมีการแค่หักค่าธรรมเนียมเท่านั้นครับผมอ่าก็อย่าลืมไปโหลดกันนะครับเพื่อนๆตอนนี้ผมก็เก็บของเรียบร้อยแล้วครับก็พร้อมที่จะเดินทางไปลพบุรีนะครับผมเดี๋ยวก็ไปเจอกันที่ลพบุรีเลยนะครับเพื่อนๆอ่าโอเคครับผมเดี๋ยวไปกันเลย อ่าสวัสดีครับผมก้องทรงเอครับผม อ่าวันนี้นี่เลยอยู่ที่ไหนวันนี้ตัว
ลพบุรี
ลพบุรีนี่ครับผมนี่วันนี้จะทำเมนูอะไร นี่เลย
อุดอุด
อุดอุดหมูหันครับผม โอ้โหโคตรหนักเลย ตัวนี้ก็ประมาณสิบกว่าโลนะ ปีใหม่นะทั้งทีนะจะหลองหน่อยนะ
กลับมาบ้าน
เออกลับมาบ้านนี่ผมก็มาบ้านที่ลพบุรีนะครับผมมาหาลูกก็เลย มาทำนี่เลยหมูหัน นี่ ดูตัวโอ้โหแมงวันโคตรเยอะเลยนี่เป็นไง เดี๋ยวหมักเลยเราก็หมักง่ายๆนี่อันนี้ ปั่นมาเรียบร้อยแล้วก็มีรากผักชีกระเทียมตะไคร้พริกไทยก็หมักรวมกันไปเลยนี่มาเดี๋ยวผมจะราดเลย ใส่เข้าไปเลย เอาใส่ถาดดีกว่า อันนี้ค่อยชั่วหน่อย ลองหัวไป โอเคนี่ครับก็เอานี้เครื่องหมักลงไปเลย ไม่ต้องทำเหมือนใครนะ
สูตรบ้าน
มันบ้านครับผม
ๆนี่อะไรถู
ถูให้ทั่ว ให้มันมีกลิ่นหอมนะ เขาใช้อะไรนะเขาใช้น้ำพวกน้ำซอสน้ำอะไรทาใช่ไหม
อ่า
นี่เลยเราใช้นี่เลย หอมนะหอมตะไคร้เลยอะ เอาหมักใส่ลงไปข้างล่างเนี่ย เอาวางหมูก็ทับไป อันนี้ไงเราจะใส่ไปเลยตัวหมูนี่
นี่อะไร
น้ำมันซอสหอย
ซอสหอย
ใส่ไปเดี๋ยวเราก็ไปทาอีกเหมือนเดิม
อันนี้ซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาว นี่ เราก็ฝาเขียวใส่เข้าไป
อืม
นี่ฝาเขียว นี่สูตรใครสูตรมันนะ
อ่า
เราแบบบ้านๆเลยนะ ง่ายๆเลยนะ เดี๋ยวอันนี้พอเราย่างหั่นเสร็จแล้วเราก็มันก็ต้องเอาไปทอดอีกอะ พวกพวกไอเนี่ยมันอะเออ
อ๋อข้างในมันยังไม่สุกใช่ไหม
ข้างในมันส่วนมากย่างไม่ค่อยสุกหรอก หั่นไม่สุกหรอก มีมีดนะผ่าปาดนี่หน่อย
จะได้เข้าเนื้อใช่ไหม
อ่าให้มันเข้าเนื้อสุกเข้าเนื้อ เครื่องมันได้เข้าไปถึงถึงไงเสร็จแล้วแค่นี้
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อย จะอะไรมากมายเนี่ย
แล้วหนังมันอ่ะ
หนังมันเดี๋ยวเราทา เดี๋ยวเราก็ผสมแล้วก็ไปทา
อ๋อ
ตอนย่างไงนะใส่เข้าไป แต่คนอื่นเขาจะแบบว่าทำใส่ถ้วยแล้วก็เอาไปทาใช่ไหม
อ๋อ
เนี่ยเดี๋ยวเราก็ เนี่ยใส่เนี่ย เดี๋ยวเราจะทำน้ำทาใส่เนี่ย โอเคครับผมไปเดี๋ยวเราไปเสียบไม้แล้วเราจะไปหั่นกันครับผมแบบ
หันซ้ายหันขวา
หั่นซ้ายครับผมกับหลังหั่นก็ได้นะ แฮะ เอาหน่อยพ่อเปิดเพลง
พี่ก้อง มีผู้ช่วยด้วย
อืม เอาคุยขึ้นมา เออ เอาออกมา คุยดินออก อ่าเหยียบมาเหยียบถอยก่อนมาพ่อจะขุด เหยียบออกเด้
ถอยดิหลบดิจะไปนั่งทำไมล่ะลุก
เฮ้ย
เดี๋ยวพ่อขุดก่อน
เอามือแหย่ไปนะมึง ยังเลยยังเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวพ่อขุดก่อน
<laughs>
มาหนูเหยียบออกก่อน เออไป
ถอยออกไปก่อน
นี่นี่ตรงนี้
อ้าว
เอาลงทำไม ครับ
นี่ขุดหลุมทำอะไรพี่ก้อง ขุดหลุมทำอะไร
นี่ไงปักหลักนะ
เดี๋ยวตรงกลางก็ขุดอีกใช่ไหม
อ่า ทำเตาย่าง
บ้าน
อ่า หมูหันบอกรับรองเลยว่าเซ็งวันนี้
ๆเอาตัวนี้ไปหั่นดีไหมเนี่ยตัวข้างหลังเนี่ย
เอาแล้วมา ไม้มา
เดี๋ยวนี้วางฐานนะพี่ก้อง
อ่า กั้นถ่านก็พอแล้ว เอาลงไปแม่งขุดลึกไม่ไหวว่ะ เจ็บมือหมดแล้วเนี่ย
หมูหันตัวเดียว
เอาเดี๋ยวเหนื่อยชิบหายนี่นะทำเป็นกันไว้ เราก่อฟืนก่อไฟ ใส่ถ่านลงมา โอเคครับเดี๋ยวเราก็จะเอาหมูใส่ไม้นะไปหั่น นี่ก็เสียงอาจจะดังหน่อยครับหลวงลุงเขา จัดงานปีใหม่เหรอ ก็มีงานวัดนะ ที่วัดก็เปิดเพลงอยู่ นี่เอาแบบว่าบ้านๆเลยนะปูนะ นี่เราใช้ลวดมัดนะถ้าแบบตามร้านเขาก็จะมีอะไรเหล็กอะ
ใช่เหล็กเสียบเลย
เหล็กเสียบเลยอย่างดี
แต่เราไม่มีครับเรา
ของเราไม่มี
เราไม่มีอยู่แล้ว
เรานานๆทำกินทีอะ
ใช่ครับผม
ไม่ใช่นานๆทำกินทีหรอกครั้งแรกอะ
ครับผมครั้งแรกครั้งแรก
แต่ซิ่งแน่นอนบอกได้เลย
มันบ้านครับผม
ดูบรรยากาศเด็กโคตรเฟี้ยวเลยนี่เป็นไงนี่มีกองฟงกองฟางนะ ก็ทำกินเองนะครับ จะเป็นกับแก้มนะปูนะ
ครับผม
โอเคมาครับก็เรียบร้อยแล้วก่อไฟเรียบร้อยแล้วนะครับ หมูก็เรียบร้อย โอ้โหเสียงหลวงพ่อเปิดเพลงซะดังเลยนะมามาเดี๋ยวเรายกขึ้นเลยไป นี่เป็นไง ฟาบเขาให้ นี่
ไม่ได้ตอกเสานี้เผื่อไว้โบ นะเว้ยบอก
อ่าเดี๋ยวเรารอนี่น้ำ ไว้ทาแล้วก็หมักเรียบร้อยแล้วก็ไม่มีอะไรมากครับซอสฝาเขียว ซีอิ๊วขาวแล้วก็ซีอิ๊วดำผสมกันเอาไว้ทา นี่ ไฟก็ร้อนๆเลย เดี๋ยวต้องรอใช้เวลาหน่อย นี่ไฟแรงมาวะเนี่ยโอ้โคตรแรงอ่ะ
แรงอยู่
ก็ทำครั้งแรกด้วยนะก็เห็นเขาขอขอเข้ามาเยอะแยะเลย ไม่รู้พูดไปเนี่ยได้ยินบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้ โอเคเดี๋ยวเราก็ย่างไปเรื่อยๆนะครับผม
แท้แด้
แอด เดี๋ยวทาทาทาหน่อย ไม่ปะเนี่ยกู เอ้ย
ฟังเพลงหลวงฟังฟังเพลงหลวงพ่อเพลินไปหน่อยอะ
เออ กรอบแล้วเนี่ยเฮ้ย เผื่อแป๊บเดียว ทาน้ำมันหน่อย นี่เป็นไง
ทาเรื่อยๆใช่ไหม
อ่าต้องทาเรื่อยๆแล้วต้องดูเรื่อยๆด้วยไม่งั้นเดี๋ยวเป็นอย่างเงี้ย
แล้วก็ดูเรื่อยๆ
อ่า ทาไว้
ทาเรื่อยๆอะหลายๆรอบ
เออ ต้องทาไปเรื่อยๆอ่ะ นี่ก็ ครั้งแรกก็สภาพก็จะเป็นแบบนี้หน่อยนะ ก็ถ้าเพื่อนๆทำก็อย่าไปใกล้ไฟมากนะเดี๋ยวจะเป็นแบบนี้ นะ ไม่ต้องใจร้อนต้องใจเย็นๆถ้าใจร้อนเนี่ยเดี๋ยวเป็นแบบนี้ นี่
เฮ้ย
หันหัน
โหใจใจหาย เดี๋ยวเนื้อเราไปไอ้นี่ต่อนะผัดพริกไทยดำอะไรก็ได้
เนื้อก็ไปผัด แต่ถ้าคนที่เขาทำเป็นๆนะเว้ยเขา หั่นแบบสุกทั้งเนื้อทั้งหนังเลยนะ
อ่า
แต่เรามัน เออเราไม่เคยทำนะเดี๋ยวรอสุกแล้วก็ รอหนังออกแล้วก็กินแต่หนังมัน
เติมถ่านหน่อยอะ
อ่าเติมถ่านหน่อยไฟเบาแล้วเนี่ย เดี๋ยวทีนี้เราก็จะหมุนเลยฟู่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  อันนี้เราทำอะไรหมูทหารเกณฑ์
หมูหัน
อ่าหันซ้ายหันขวา
ไหน
อ่าเนี่ยเดี๋ยวรอถ่านไฟติด
เอาควันควัน
แรงอีกแป๊บหนึ่งเราก็จะหันหันหันให้หนังมันกรอบแล้วก็น่าจะโอเคแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปชิมกันนะ มานี่ครับโอเคครับก็สุกแล้วก็ได้ประมาณนี้เดี๋ยวมีแขกรับเชิญให้มาชิมว่านะ โอเคมาเดี๋ยวผมหั่นก่อนแล้วกัน
หืม
ก็ได้อยู่นะ
อ่า
อ่ารับรองว่าซิ่งแหมหมูหันของเรานะครับ อ่าโอเคหยอยมาชิม อ่า นี่อ่ะลองดูดิ อร่อยเปล่า โอ้โหนี่เป็นไงคนชิมเราลองชิมดูดิ อือหือ นี่มีน้ำจิ้มด้วยนะน้ำจิ้มมีสองแบบ โอ้โห อ่าลองจิ้มดูดิ นี่น้ำจิ้มซีฟู้ด แล้วก็น้ำจิ้มแจ่ว ลองจิ้มดูอันไหนอร่อย เออ โอ้โหเป็นไง ไหนเดี๋ยวลองมั่งดิอืม อืม อือหือ อือหือไม่อร่อย อร่อยอ่ะ ใช้ได้อยู่นะ เฮ้ยมันยังไม่พูดอะไรเลยหยอย โอ้โห โอ้โหมึง เฮ้ย กูถามจริงอร่อยปะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย